สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะหนูนาอยู่กับคุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาออกรถกับเรานะคะ เป็น HONDA JAZZ คันนี้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าซื้อสดไปเลยนะคะคันนี้นะ แล้วก็ก่อนที่จะส่งมอบรถเนาะจะสอบถามความรู้สึกของพี่นิดนึงค่ะว่าการบริการที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์เป็นยังไงบ้างคะพี่นับจากวันที่พี่เข้ามาวันแรกเลยนะคะ
ประทับใจดีครับ ประทับใจ
ประทับใจนะคะ
ทุก ทั้งพนักงานทั้งทุกอย่างโดยรวมครับประทับใจมากครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็
รถดี
รถที่เต็นท์สวยถูกใจไหมคะคันนี้
สวยเหมือน
แบบ
โฆษณาครับ
โอเคสวยตรงปกนะโอ
ครับสวย ตรงตรงปกครับไม่จกตา
โอเคค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะมีอะไรอยากฝากถึงเต็นท์ยีนออโต้คาร์ไหมคะ
ถ้าคนไหนสนใจหารถดีๆ รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เชิญที่นี่นะครับยีนออโต้คาร์ครับ
ค่ะค่ะก็สุดท้ายนี้หนูนาต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ให้โอกาสมาซื้อรถที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะคะพี่ค่ะขอให้กิจการร่ำรวยเงินทองนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็สุดท้ายนี้หนูนาต้องลาไปก่อนค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร